อุ๊ยผมต้องบอกว่าในชีวิตผมไม่เคย อันนี้เป็นคำพูดที่ผมไม่ค่อยได้พูดจะพูดกับพี่เสืออย่างเดียวคือผมประหม่ามาก
เออ
หมายถึงว่าทุกที่ที่ผมไปอ่ะผมจะค่อนข้างมีความมั่นใจ อย่างเช่นแบบไปร้องเพลงไปเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ตามแต่ว่ารอบนี้เราเหมือนกับเราได้ก้าวเข้าไปในจุดที่ทุกคนมีประสบการณ์หมดเลย พี่พี่เต๋อเองพี่เต๋อก็เล่นหนังมาเยอะมาก เล่นหนังมาแบบตั้งแต่ผมจำความได้อ่ะคืออยู่มาค่อนข้างนาน แบบ
ก็เลยจะ
ถ้าเขาได้ยินเขาคงดีใจที่ผมดูเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
เด็กแค่ไหน
เด็กมาก
ถ้าเราพูดแก่มันจะได้มั้ยถ้าเราปูปูมาขนาดเนี้ย
อุ้ย ใช้คำว่าโตดีกว่า
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็แบบอย่างพี่นุ้ยเองพี่นุ้ยเองก็เป็นโอ้โหเราเห็นที่เขาเป็นเขาเป็นตลกที่เขาเองก็อยู่ในวงการตลกมานานมากๆนานกว่าชีวิตเราอีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ซึ่งซึ่งมันคือเรื่องจริงใช่มันเหมือนเราเราเราได้ทำงานกับอย่างอาไทยเองก็เหมือนกันอาไทยแบบว่าตั้งแต่สิบสองปีที่แล้วเนาะพอเขาเริ่มทำงานเขาก็ทำงานในวงการตลกมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยไหนจะพี่เสืออีกเราก็เลยรู้สึกว่าโหนี่คือปีแรกนี่คือปีแรกที่เราเข้ามาในฐานะนักแสดงที่แบบเต็มตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราถ่ายซีรีส์พร้อมกับภาพยนตร์ไปพร้อมกันเลยมันก็เลยแบบโอ้นี่ก้าวแรกของเราซึ่งมันเป็นก้าวที่ใหญ่มากมันเลยมีความประหม่าเล็กๆแบบว่าเฮ้ยเราเราไม่รู้ว่าเราจะเราจะเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบว่าได้พี่ๆได้ผู้กำกับช่วยอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันก็เป็น character character หนึ่งที่เล่าออกมาโดยที่มันก็ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าสนุกมันมันลงตัวมากสี่คนไม่ทับลายกันเลย
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้าห์อู๋ถึงแบบว่าทุ่มเทขายทุกมุกขายทุกเม็ดให้กับผู้กำกับให้กับเพื่อนๆด้วยความตั้งใจถูกปะ
คือผมจะบอกว่าบางทีผมใช้คำว่าขอร้องแล้วกัน
ขอลองให้เขาใส่ให้ใส่เออ
ขอร้องเพราะว่า เพราะว่ามันมันด้วยความที่เราเราเห็นเขาเล่นกันแล้วเราก็อยากเล่นคือ
เออ
พี่นุ้ยเนี่ยคือธรรมชาติของเขาเลยจากจากที่ทุกคนเห็นคือเขาหัวไวมากอาไทยก็รับโบ๊ะบะคลังพี่เต๋อเขาก็ศาสตร์อยู่แล้วส่วนเราเองเนี่ยเราเราได้เล่นเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างเล่าเรื่องมันอยู่ในหัวใจเราเต็มไปหมดเราแบบอยากบ้างอยากบ้างแต่ว่าเราต้องคีปเอาไว้เราก็เลยแบบค่อนข้างขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าส่วนผสมสี่คนนะครับมันแต่ละคนก็จะมีลายของตัวเองซึ่งมันสนุกไม่เหมือนกัน
ค่ะ เออ อ๋อ เออ
ต้องรอดูต้องติดตามมันมันมากๆ
เออแต่พี่เต๋อบอกว่าพอต้าห์อู๋เล่นปุ๊บจากอะไรนะอ่าวไทย
จาก
ไปทะเลนู่นออกออกออกเจ้าพระยาไปนู่นเออ
จากแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปแปซิฟิก ขั้วโลกเหนือ
เขาเรียกว่ากันว่าชีวิตคือการล่องเรือครับ
ก็มาถึงจากเจ้าพระยาไปอ่าวไทย
อริสโต
จากอ่าวไทยกลับเจ้าพระยา
อลิส
ปิดเออ
อริสโตเติลโคลัมบัสเนี่ย
เออ
ถ้าเขาไม่ล่องเรือเขาก็ไม่เจอทวีปอเมริกาครับ
เออ
เออ
แต่เรารู้ไหมว่าเราไปคนเดียวไม่มีคนก็ไปกับเราอ่ะ
เราไม่รู้ครับคือรู้ตัวอีกทีก็อยู่คนเดียวแล้ว
เป็นยังไงบ้างพอไปพอมันต้องเข้ากองมันต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
หูหลักๆเลยผมไม่เตรียมอะไรนะเพราะว่าบทเนี่ยบทเราเราเรารีไปจนเราจำได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องไปก็ต้องไปรอเจอหน้างานเพราะว่าสิ่งที่ส่วนใหญ่จะคาดเดาไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าพี่นุ้ยจะเล่นอะไรบ้างเราไม่รู้เลยว่าอาไทยเขาจะมาเวไหนคือผมต้องบอกว่าผมเนี่ยขอแต่เขาอะของจริงของแถมเขาคือของแพงหมดเลยพี่นุ้ยกับอาไทยคือมันออร์แกนิกมากๆสิ่งที่เราเตรียมไปคือ เขาเล่นมาต้องห้ามขำต้องไปต่อต้องอยู่กับสถานการณ์คือมันมีมันมีซีนที่ผมขำแบบขำจนไม่รู้จะขำยังไงอะครับ
ยังไงยังไงถ้าเขาเล่นขำมาเราจะเก็บหน้าไงเพราะเราอยู่ในเฟรมเดียวกัน
มันอึ๊บยังไงไม่รู้
ต้องหยิก
โอ้โห
แล้วต้องบิดคือเรากลัวอยู่ไงเราต้องแบบคิดไปตามตัวละครคือบางทีก็หลุดขำแบบหลุดขำไปเลยก็มีเยอะเยอะมาก
อืมอืม จริงๆเรากังวลใครมากที่สุด
กลัวเหรอครับผมว่ากลัวพี่นุ้ย
ทำไมอ่ะ
พี่นุ้ยแกหัวไวแกส่งไวแกเหมือนแกคิดแกปุ๊บปั๊บปั๊บส่งมาแล้วแต่ถ้าเราไม่ทันปุ๊บเนี่ยเราจะแย่แล้วใช่พี่นุ้ยแกจะเป็นคนส่งไวแต่ว่าพี่นุ้ยจะเป็นคนบอกก่อนถ้าสมมติว่าเขาจะเล่นกับเราเขาจะบอกเอ้ย
เตรียมเตรียมเหรอ
อ่าใช่ครับ
อืมแต่เราก็ใส่ไปเยอะเหมือนกันนะใส่จนผู้กำกับบอกว่าพอเถอะ
ซื้อ
ขอเป็นคำว่าขอร้อง
อ๋อใช้คำนี้ขอร้อง
จริงๆแค่บอกว่าเนื้อมันอร่อยแล้วบางทีผมแบบว่าอุ๊ยอยากดื่มน้ำตามบ้าง
อยากเติม
เออ
ใช่
เราไปเยอะมันเราไปเยอะมันน้ำอ่ะ
ก็ออกทะเลนั่นแหละครับ
<laughs>
แต่พี่เต๋อบอกว่าเอออย่างน้อยก็แบบเห็นต้าอู่แล้วเหมือนมีไฟในกองอะไรอย่างเงี้ยเออไฟไฟมันลุกลุกใหญ่
จุดไฟเขา
โอ
เกินอย่างเงี้ยเออ้
คือด้วยความที่จริงๆแล้วจริงๆแล้วอย่างอย่างที่ทุกคนผมเคยเคยสัมภาษณ์ไปว่าจริงๆเราถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์เนาะถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์
เออ
Century of Love เลย
อ่า
มันเลยเป็นสามวันที่เครียดกับอีกสามวันที่ตลก
อ่า
มันเลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรามาเรามา
ผ่อนคลาย
รีแลก
เราอยากอยากมาเอาความสุขอะแล้วคือกองนี้มันสนุกมากๆมันปกติผมใช้
เออ
energy ร้อยแต่อยู่กองนี้มันต้องร้อยยี่สิบอะ
เออ
ใช่ไม่ผมอาจจะไม่ตื่นตลอดเวลาแต่ตื่นแล้วคือสุดบางทีผมต้องนอนจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าแบบไม่ได้อะเพราะเพราะว่าแบบ action ปุ๊บมันฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยมันใช้พลังงานเยอะมาก
แสดงว่าก็มีความกังวลกับการที่เข้าฉากว่าเดี๋ยวว่าถ้าเราใส่น้อยไปเดี๋ยวจะจมจะหายหรือว่าจะแบบ
เดี๋ยวจะจมจะหายปะ
ไม่ฮา
คือด้วยตัวบทอยู่แล้วอะครับด้วยตัวบท
นี่มาแล้วนี่ไงที่ติดตามแต่เด็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 
ด้วย
เป็นไงเขาติดตามผลงานตั้งแต่เด็ก
อะไรวะนะ
พี่เต๋อเขาบอกเขาติดตามผลงานตั้งแต่เด็ก
เด็กตัวน้อยนี่
เด็กตัวน้อย
เด็กอย่างนี้เด็กอย่างนี้เลย
<laughs> เอา
เออดูสินะเออ
<laughs>
กังวลนะบรมครูมายืนมองนะ
อย่าให้เห็นว่าวิดีโอคอลมาเวลาเหงานะเอ
โอ้ย
อ้าว้ทำไมอ่ะ
ย เข้าไปเถอะ
โอ้ย
แต่เมื่อกี้
ผู้ใหญ่เดี๋ยวสมัยนี้เวลาเหงาเขาจะโทรหา
แต่เมื่อกี้เขาบอกเขาไม่เหงาเลยเขาอยู่กับน้องใหม่เขามีความสุข
พี่ใหม่ทำงานช่วงนี้ถ่ายแม่หยวงพี่ใหม่ถ่ายแม่หยวงก็แบบเอ้ยไม่ว่างบ้างไม่ว่างบ้าง
ก็เลยคอหาต้าอู่
อ่ะ อ่ะแล้วลุงเขาคอมาทำไมอ่ะลุง
วันดีคืนดีฟิตเนสคนเดียว
โอ
เอ้อ
กดวิดีโอคอลมาเราก็อ่านเพราะอ่านออกแหละ
อ่ะ
เหงา
แล้วหลานเนี่ยเราต้องปลอบคุณลุงยังไงปลอบ
ก็เราก็ต้องชวนคุยอะครับเราต้องไม่แบบว่าไปไปจี้แบบไปจี้แบบจุดจุดเขา
โอ
เราหรือมะลุง้เราหรือมะ
ไม่ค่อยเล่าหรือครับเราก็เอาแบบบางทีโทรมาหาเราแล้วก็แบบเราอยู่ห้องเราก็เอาแมวให้เขาดูบ้างชวนคุยนู่นแต่ว่าพี่เต๋อจริงๆว่าเราคุยบางอย่างที่มีสาระค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าในมุมของละครละครหรือว่าหนังเองอ่ะเขาจะมาคุยแลกเปลี่ยนกับเราเหมือนวันที่ไปดูวิมานหนามอย่างเงี้ยวันเราก็นั่งข้างๆกันแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเฮ้ยเรื่องนี้ดีจังเลยแล้วเราเล่นต่อเขา
อืม อ่ะ
ใช่มันก็จะมีความแบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอมาเล่นเรื่องนี้เราได้อะไรไปบ้าง
อูเยอะครับผมว่าในในเรื่องนี้มันคือในเรื่องของการทำงานแล้วกันเพราะว่าผมเองไม่เคยทำงานในกองของภาพยนตร์ด้วยมันก็เป็นการทำงานที่อีกแบบหนึ่งแล้วก็ตัวละครที่เราไม่เคยได้จับความการถ่ายภาพยนตร์มันเป็นเบอร์ไหน และอีกอย่างหนึงมันเป็นช่องของ horror comedy มันเป็นเขาเล่นกันยังไงจังหวะแบบไหนก็คือ อย่างน้อยวันนี้ได้มาสัมผัสแล้ว
อืมจริงๆมันไม่ปลดล็อกสำหรับเรามาเพราะต้าห์อู๋เป็นคนค่อนข้างจริงจังกับการแสดงจริงจังจนบางทีผู้กำกับบอกว่ามันไม่ใช่ณวันนี้มันมันโอเคขึ้นมาสำหรับเรา
เอ่อ เอ่อจริงจังเกินเหรอครับ
จริงจังแบบว่าเล่นจนแบบว่าเราเครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมันมีมันมีช่วงที่ผมเครียดแต่ว่าแค่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนถ่ายซีรีส์แต่ว่าตอนถ่ายแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆมันมันถูกปลดล็อกมาจากตั้งแต่ถ่ายซีรีส์แล้วด้วยว่าเราทำงานกับพี่หวอวรวิทย์เนาะเราก็ค่อนข้างจะต้อง
อ่า
relax เข้าสู่ในเข้าสู่กระบวนการหนังมันก็ต้อง relax แต่บางทีเรา relax เราแค่รู้สึกหุ้ย เรา relax ไงศูนย์เข้าใจคำว่าศูนย์ไหมฮะ ใช่แหละครับเป็นประมาณนั้น
อ่ะสรุปเรื่องนี้เล่นเป็นตัวเองหรือเล่นตาม character
character ครับ character มากเมื่อกี้ถ้าดูก็คือแบบอันนั้นคือถ่ายพร้อมกันกับพี่ซานนะครับ
เออ
อ่า
ค่ะ
แต่ character
character ต่างกันเลยเออ
ต่างกันเลย ใช่คือมันมันไม่เหมือนกันเลย
ดีใจไหมที่พี่เต๋อบอกเราเป็นดาวรุ่ง
จริงเหรออันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ดาวรุ่งพุ่งไปเลย
ดาวรุ่งพุ่งพุ่งสุด
ดาวรุ่งพุ่งเหมือนดาวหางฮันเล่
อันนี้จริงใช่ไหมฮะ
ๆจริง
จริงเราพูดจริง
ทำไมรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจเหรอ
นางพูดจริง
เขาพูดจริงๆ
ขอบคุณพี่เต๋อมากเลยนะครับ
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่ง
ขอบคุณพี่เต๋อมาก
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
เออดาวรุ่งเป็นไงบ้างพี่เต๋อมาการันตีเขาไม่เชื่อว่าเราพูดว่าเราเป็นดาวรุ่ง
ดาวรุ่งดาวหางฮันเล่
เออ
คุณคือดาวรุ่งวงการนะ
เออ
เอ้ย
จริงไหมเนี่ย
เออพี่เต๋อพี่เต๋ออีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเราชอบ video call ไปกวนใจเขาไปดูแมวห้องเขาอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เราเหงา
น้องน้องใหม่ถ่ายแม่หยวน
เออ
วิดีโอคอลไปใช่แต่ดูแมวเนี่ยเขาเสนอมาเอง
อ่ะ เออ
ผมไม่ได้จะขอดูแมวอะไรเลย
แล้วเราดูมะ
ดู
ขอดูไป
ทำไมเราใจง่ายอ่ะ
อารมณ์ดีขึ้นไหมครับ
ก็ก็ดีดี
บางทีเขาอยากเขาอยากดูเขาอยากดูแมวที่เป็นแบบแมวแบบอ่ะตัวเองอะไรอ่ะเขาจะถ่ายถ่ายหนังอยู่ถ่ายละครอยู่
อยากดูเลย อ๋อทำไมเราต้อง video call หาเขาว่า
เออมันเหงาขนาดไหนอ่ะ
เออ
ก็จริงๆก็คือคิดถึงเขานะ
เออ
พอมันช่วงเวลาที่มันห่างกันไปก็รู้สึกว่า
เออ
คือมันไม่ ผมไม่ได้เจอใครที่มี energy แบบนี้อีกแล้ว
โอ้ย
มันน้อยมากครับแล้วเราก็ สัมผัสถึง energy นั้นแล้วแบบเอ้ย
เออ
มันหายไปผมก็เลยเลิกวิดีโอคอล
moment อะไรเนี่ย
โอ้ moment อย่างนี้แสดงว่าเรื่องหน้าก็คือไม่ต้องเขียนยูริแล้วเขียนวายเลย
วาย
ได้มาได้มา
เดี๋ยวจะให้เขาเล่นกับแมว
แปลกๆนะพี่เอ็ม
โอเค
เฮ้ยแต่ดี
เอาฝากดาวรุ่งก่อน
ดีก็แมว
อ่าอ่า
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ยังไงก็ฝากต้าห์อู๋ด้วยนะครับ
โอ้ย
เออ
เขาเป็นแบบเป็นถือว่าเป็นน้องรักผมเลย
เออ
เออ แจ็คร้องไห้เนี่ยแจ็คร้องไห้แล้วเนี่ย
จะได้มีคนวิดีโอคอลหาอีก
แจ็คแฟนฉันร้องไห้แล้วเนี่ย
แจ็คแฟนฉันนะครับ
เออน้องรักนะ
ลืมแจ็คไปแล้วฮะ โอเคได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเออดู
ขอบคุณครับพี่
อันนี้เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ยังครับยัง
อ้าว
ยัง
อ้าวไม่บอก
มาขอบคุณไงเป็นดาวรุ่ง แล้วอย่างต้าห์อู๋รู้สึกคาดหวังไหมกับเรื่องนี้
อุ้ยผมไม่คาดหวังเลยผมผมแค่รู้สึกว่าตัวผมเองนะตอนเล่นมันสนุกมากมันได้เห็นโอ้โหยังไงมันฮาอยู่แล้วอะแทบไม่ต้องมานั่งบอกเลยว่าแบบเรื่องนี้มันสนุกยังไงครับเดี๋ยวคุณเข้าไปเดี๋ยวคุณออกมาคุณจะรู้เลยเพราะว่าณคนที่ผมเล่นเองอะผมอาจจะไม่ได้แบบโหตลกแบบ
อืม
เอ็ม วี พี แต่คุณเชื่อไหมว่ามันมีหลายฉากที่มัน เอ็ม วี พี ด้วยเนื้อเรื่องด้วยการเข้ากันของตัวละครที่เขาเป็นแบบว่าใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วมันฮาแบบ ฮาแบบไม่พยายามอะทุกคนคือมันสนุกจริงๆฮะสนุกมากอันนี้การันตีแบบ ต้องรอดูอย่าอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อผมจริง
อ่ะฝาก
แต่แต่แต่สนุก
เอาฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะลูก
ครับฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์นะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับผมสนุกแน่นอน สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันดันนะฮะเข้าไปมันด้วยกันมันมันไม่ใช่แค่หนังผีตลกบางคนจะแบบเอ้ยรู้สึกว่าหนังผีตลกอีกแล้วอะเรื่องนี้มันมี signature layer customer
ซูมเมอร์
อะไรของมันมีลูกค้าด้วยครับมี
เออ
เต็มเลยข้างบน
อ่ะนอกนอกจากเรื่องนี้เราเห็นว่ามีผลงานอื่นด้วยแต่ว่าต้องรอเปิดตัวใช่ไหม
อ่าใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะเป็นนักร้องก็จะต้องมีเพลงของ
เออ
อ๋อ
ตัวเองบ้างแล้วขอพูดออกไปอย่างนี้เลยกันแต่ว่าใกล้ๆนี้บอกได้เลยว่า
เออ
ปั๊ม
ติดตามได้ในวันสนั่นจอ
ติดอ้ายเอ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอเอ้ย
เออ
มึงไม่ฝากตลาดนัดวันสร้างสุขไปเลยล่ะ
วันสนั่นจอก็
เดี๋ยวฝากละเออ
วันสนั่นจอก็ติดตามดีๆว่าต้าอู่กับต้าอู่กับโรจะได้ทำอะไรต้าอู่จะได้ทำอะไรออฟโรดจะได้ทำอะไรไดมอนด์จะได้ทำอะไรนักแสดงช่องวันจะได้ทำอะไร
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนต้องได้ทำอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในในช่องวันสามสิบเอ็ด
แล้วสรุปทำอะไร
เออแล้วสรุปทำอะไร
แล้วสรุปทำอะไร
ก็ไปดูเอา
เอ้า
อ้า
ไปจบนี่บ้างมอไซค์วินเราอยู่
อุ้ยผมชอบมาก
ทำไม
ฮ่า
อ่า ชอบอะไร
แห้งเหรอแห้ง
พอดีทีมงานช่องวันอยู่ข้างๆ
โอเค
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
พี่พี่พี่โอสเต็ป